สวัสดีครับ หัวข้อนี้นะครับผมจะขอพูดถึงเทคนิคเพิ่มเติมนะครับจากหัวข้อที่แล้วมานะครับ คือหัวข้อที่ หนึ่งสามเจ็ด นะครับ การกำหนดตารางการทำงานของ DrayTek Router นะครับ Requirement เดิมเนี่ยมีอยู่ว่านะครับเจ้าของบริษัท หรือหัวหน้า ส่วนงานนั้นๆนะครับ ไม่ต้องการให้พนักงานของตัวเองเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับในช่วงเวลาทำงาน อนุญาตให้พนักงานของตัวเองเนี่ยนะครับสามารถเข้าเว็บไซต์ของบริษัท หรือเว็บไซต์ที่กำหนดเท่านั้นนะครับ แต่นะครับมี requirement เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงในหัวข้อนี้นะครับว่ามี IP นะครับซึ่งอาจจะเป็น IP ของเจ้าของบริษัทนะครับหรืออาจจะเป็น IP ของผู้บริหารนะครับที่อนุญาตนะครับให้สามารถที่จะออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันจะมี requirement เพิ่มเติมตรงนี้มานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าสามารถกำหนดได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเข้าไปที่ตัว DrayTek Router ก่อนนะครับ เพิ่มเติมจากหัวข้อที่แล้วนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมเข้าไปที่ DrayTek Router ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมตั้ง schedule ก่อนนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา สิบสี่จุดสองสอง นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งเวลานิดนึงนะครับ จะได้ทดลองการทำงานกันนะครับ เป็นช่วง สิบสี่ นะครับ จุดสองสอง นะครับ ผมให้ schedule นี้ทำงานเพียงแค่ ห้า นาทีพอนะครับ ผมคลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นนะครับเข้ามาในส่วนของหัวข้อ Object นะครับ จากนั้นเลือกมาที่ URL Content Filter นะครับ ผมเลือก Enable URL Access Control นะครับ จากนั้นนะครับ ผมให้เข้าได้เฉพาะเว็บไซต์ของบริษัทที่ต้องการเท่านั้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมสมมุติว่าเว็บไซต์ของผมเป็น Nick Service นะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ อาจจะเป็น อาจจะเป็น สนุก .com ก็ได้ ถ้าเป็นสนุก .com ก็พิมพ์แค่สนุกอย่างเดียวนะครับ requirement ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพิ่มเติมแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ พิมพ์เป็นนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสอง IP ของผู้บริหารนะครับ ไปดูที่ topology กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ IP ที่อนุญาตให้ออกเน็ตได้ตามปกติคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้าห้าจุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ผมเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งเก้าสอง จุดนะครับ หนึ่งหกแปด นะครับ จุดเก้าห้าจุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ก็คือ IP address ของเครื่องผมเองนะครับ อันนี้เป็นของเครื่องที่ demo อยู่ณปัจจุบันนี้เป็น หนึ่งเก้าเก้า นะครับ Subnet Mask นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าระบุเป็นแค่ IP เดียวนะครับ ใส่ต้องใส่เป็น Subnet ที่เป็น broadcast ไปนะครับ เป็น สองห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดสองห้าห้า นะครับ ไม่ใช่จุดศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับ ในกรณีที่คุณอาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มบาง IP เพิ่มเข้ามานะครับ คุณจะต้องใช้โปรแกรมคำนวณ Subnet ด้วยนะครับ ว่า Subnet ของคุณเนี่ยนะครับ กลุ่ม IP ที่จะให้ออกอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะให้เป็นกลุ่ม IP กลุ่มไหนนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความรู้พื้นฐานทางด้าน ที ซี พี ไอ พี Network Setting นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่เลข Subnet นะครับของกลุ่ม IP นั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เลข Subnet ที่คำนวณค่าแล้วนะครับ ว่าใช้กี่บิตที่ตรงนี้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมใส่เลขหนึ่งไปนะครับ โอเคครับ ลองทดลองการทำงานกันดูนะครับ ผมมีโปรแกรมจำลองขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ในระบบเครือข่ายของผมตอนนี้นะครับ มีคอมพิวเตอร์อยู่ทั้งหมด สาม เครื่องด้วยกันนะครับ มี หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดเก้าห้าจุดหนึ่ง กับ จุดเก้าห้าจุดร้อยนะครับ กับ จุดเก้าห้าจุดหนึ่งเก้าแปด นะครับ ผมขอลองเครื่องของผมก่อนนะครับ policy ที่ผมทำขึ้นมาก็คือ เอ่อ IP หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยจะสามารถไปที่ไหนก็ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ผมอยู่ที่ IP หนึ่งเก้าเก้า อยู่นะครับ ผมขอลองออกเว็บไซต์ก่อนนะครับ ผมอาจจะขอออกไปที่ hotmail dot com นะครับ ผมสามารถออกไปที่ hotmail dot com ได้นะครับ ทีนี้ลองดูเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในระบบเครือข่ายเดียวกันนะครับ ผมจะใช้ พี ซี Anywhere เข้าไป control นะครับ เริ่มจาก หนึ่งเก้าแปด ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเข้ามา control เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น จุดเก้าห้าจุดหนึ่งเก้าแปด แล้วนะครับ ผมเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ เว็บไซต์ nick service dot com เข้าได้นะครับ เว็บไซต์ nick service dot com เข้าได้นะครับ เว็บไซต์สนุก dot com นะครับ เข้าได้นะครับ แต่นะครับเว็บไซต์อื่นนะครับที่ไม่ใช่สองเว็บไซต์นี้นะครับ อาจจะเป็น Hotmail นะครับ ไม่สามารถเข้าได้เห็นไหมครับ IP นี้ IP หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ลองดูอีก IP หนึ่งนะครับ จุดเก้าห้าจุดหนึ่งร้อยนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ผมเข้ามา control เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น จุดเก้าห้าจุดร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าสามารถออกเว็บไซต์ได้ตาม policy ที่กำหนดหรือเปล่านะครับ nick service dot com นะครับ สามารถเข้าได้นะครับ ลองออกไปที่ hotmail dot com นะครับ hotmail dot com สามารถเข้าได้นะครับ แต่ทีนี้ต้องมาดูเงื่อนไขที่เวลานิดนึงนะครับ ว่าเวลาของ DrayTek ตอนนี้เป็นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม add policy เอาไว้ที่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเลยช่วงเวลาที่ schedule กำหนดแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ เวลานะครับ สิบสี่จุดสองแปด นะครับ Schedule นะครับ ให้เริ่มต้นที่เวลานะครับ สิบสี่จุดสองสอง ตอนนี้ จะ ตารางการทำงานจะสิ้นสุดที่ สิบสี่จุดสองเจ็ด นะครับ ถูกต้องไหมครับ สิบสี่จุดสองสอง บวก ห้า นาที เท่ากับ สิบสี่จุดสองเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์จุดร้อยเนี่ย หลังจากเลย schedule การทำงานไปแล้วเนี่ย ก็จะสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ย สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ตามปกติแล้วนะครับ หัวข้อนี้นะครับก็ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ในการเพิ่มความสามในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขององค์กรด้วยนะครับ หัวข้อนี้ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ